รายงานผลการปฏิบัติงาน นางสาวสิรินภัส โภชนาทาน ตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดสุวรรณคูหา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพังงา องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนวัดสุวรรณคูหา ได้ปฏิบัติงานโดยยึดหลักนโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกรอบการทำงาน มุ่งเน้นในการพัฒนาการศึกษา ด้านการดูแลนักเรียนในด้านความปลอดภัย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีของนักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น และหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีความสอดคล้องตามความต้องการของผู้เรียน 1.3 การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โรงเรียนมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง และยังมีการจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
1.4 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดหาสื่อเทคโนโลยีสำหรับใช้ในการเรียนการสอน การปฏิบัติงาน มีการใช้ระบบเครือข่ายต่างๆ มาเป็นเครื่องมือในการทำงาน จัดหาสื่อที่ทันสมัย เหมาะสมกับผู้เรียนทุกระดับชั้น 1.5 มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศ ประเมินผลของครูและบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการริเริ่ม คิดค้น วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ มาใช้ในการแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านงานวิชาการ มีการจัดสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่มีปัญหา ด้านการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เวลา 16.00 ถึง 17.00 นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ มีการนิเทศ ติดตามผล ประเมินผล การจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนเป็นประจำทุกเดือน ครูผู้สอนมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ประจำรายวิชา ครูผู้สอนมีการจัดทำสื่อ นวัตกรรม ที่เหมาะสมกับผู้เรียน จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อให้ทราบถึงปัญหาของผู้เรียน ผลลัพธ์ที่ได้ ส่งผลให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ และผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเพิ่มขึ้นทุกปี ส่งผลให้ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ส่งผลให้ครูผู้สอนสามารถแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอนได้ดีขึ้น ด้านการพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียน โรงเรียนวัดสุวรรณคูหา ได้รับการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาประจำปี 2565 ทำให้ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนจังหวัด เข้ารับการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 การบริหารงานบุคคล มีการจัดทำระบบ และจัดทำทะเบียนประวัติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผลลัพธ์ที่ได้ ส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารดีศรีตะกั่วทุ่ง ครูทุกคนเข้าร่วมการอบรมพัฒนาบุคลากร การเรียนรู้ด้วยเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ด้านงบประมาณ มีการจัดกิจกรรมออมทรัพย์ ออมความดี และมีการนิเทศกำกับติดตามการใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี ผลลัพธ์ที่ได้ ส่งผลให้นักเรียนมีเงินฝากออมทรัพย์ทุกเดือน มีเงินออมทรัพย์เพื่ออนาคต มีการกำกับการใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ มีการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ด้านบริหารทั่วไป มีการกำหนดนโยบาย วางแผนงาน โครงการ กิจกรรมของกลุ่มบริหารทั่วไป มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อรับทราบความเป็นอยู่ของนักเรียน มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบันทึกข้อมูลและปรับปรุงข้อมูลลงระบบ DMC จัดทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน และพัฒนาระบบงานสารสนเทศ ผลลัพธ์ที่ได้ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเขตตรวจราชการที่ 6 ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง รางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยมอันดับ 2 ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีการกำหนดกลยุทธ์เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางวิชาการ โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการสร้างนวัตกรรมสุวรรณโมเดล และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยดำเนินการประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชน โดยดำเนินการระดมความคิดเห็น สำรวจความต้องการของผู้ปกครอง ชุมชน นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมได้แสดงความคิดเห็น หรือความต้องการในการจัดการศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะของตนเอง มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย โรงเรียนใช้นวัตกรรมสุวรรณโมเดล ในการขับเคลื่อน การพัฒนาทักษะการสนทนาภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการพัฒนาทักษะการเล่นดนตรี โดยใช้กิจกรรม สุนทรียภาพทางด้านภาษาและดนตรี การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอื่น ๆ โดยยึดหลัก เต็มรู้ เต็มใจ เต็มเวลา เต็มคน เต็มพลัง เช่น หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา นอกเหนือจากภาระงานหลัก การเป็นกรรมการ การทำแผนปฏิบัติการ การพัฒนาหน่วยงานและสถานศึกษา หรือคณะทำงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา เพื่อพัฒนางานส่วนรวมของหน่วยงาน การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง ความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัย มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ ขอบคุณค่ะ